ชอบมาก แต่งหน้าง่ายขึ้นมากๆ เมื่อก่อนคือมีปัญหาว่าเป็นตาสองชั้นแบบหลบใน แล้วพอกรีดอายไลเนอร์เสร็จปุ๊บลืมตาขึ้นมาจะเหลือแค่หางตาค่ะ หลังจากที่ทำไปก็โอเคเลยแบบมันเป็นธรรมชาติมาก คือทุกคนดูไม่ออกว่าไปทำตามา สวัสดีค่ะ อ้อมาทำตาที่ Amarante Clinic ค่ะ ปัญหาที่ของอ้อเนี่ยจะเป็นตาแบบมีสองชั้นอยู่แล้วนะ แต่หลบใน แล้วเวลาแบบแต่งหน้าหรือกรีดอายไลเนอร์อ่ะมันจะมองไม่เห็นเลยจะเห็นแค่หางตาเวลากรีด แล้วเรารู้สึกว่ามันบล็อกตายากเวลาเราไปไหนมาไหนอย่างเงี้ย ก็เลยไปหาข้อมูลว่าแบบทำตาสองชั้นที่ไหนดี แล้วอ้อก็เลยมาเจอที่ Amarante เนี่ยค่ะ ดูข้อมูลเขาค่อนข้างปลอดภัย ดูมีชื่อเสียง แล้วก็น่าจะแบบโอเคกับเรา แล้วก็เลยเลือกที่นี่แล้วก็มาทำที่นี่ลองดูค่ะ หลังจากที่ทำไปรู้สึกว่าแต่งหน้าง่ายขึ้นเหมือนพอกรีดอายไลเนอร์เสร็จปุ๊บมันก็จะเห็นคนทักด้วยนะว่าแบบตาหวานขึ้นตาโตขึ้นเมื่อก่อนคือแบบตาตี่เลยนะ แบบเหมือนคนไปมีตาชั้นเดียวอะ มันเป็นธรรมชาติมากคือทุกคนดูไม่ออกว่าไปทำตามา ชอบมากๆเลยค่ะ
คุณภาพสวยในแบบของเรา Amarante Clinic